ครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบายถึงการติดตั้งเครื่องจักรในรายการผลิตนะครับ หน้าจอติดตั้งเครื่องจักรในรายการผลิตจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ เลือกการผลิตเลือกการติดตั้งเครื่องจักรนะฮะ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะแสดงให้เราเห็นว่า มีเครื่องจักรที่อยู่ในการผลิตของเรานะครับ มีเครื่องจักรอะไรบ้างนะครับ โดยการถ้าเราไม่มีนะฮะเราก็ทำการกดเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ คราวนี้เราก็ใส่รหัสเลขที่เครื่องจักรในโรงงานของเราเข้าไปนะครับว่ามีเครื่องจักรอะไรอย่างไรบ้างนะครับ อาทิเช่นนะครับ เ เรามีเครื่องผสมนะ เครื่อง mixing mixing machine ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็เขียนว่าเป็น mixing machine หนึ่ง นะครับ ตัวนี้กิโลวัตต์ฮาวหมายถึงค่าไฟฟ้าต่อหน่วยของโรงงานนะครับ ว่าคิดเป็นทั้งหมดกี่บาท อาทิเช่น ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยเนี่ยเอ่อเราคิดเป็นทั้งหมด สิบห้า กิโลวัตต์ฮาวนะฮะต่อหน่วย อันนี้คือค่าไฟฟ้าเอ่อโทษที อันนี้คือกำลังไฟฟ้าต่อหน่วยนะครับ ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยอยู่นี่นะครับ ว่าเป็น ค่าไฟฟ้าหน่วยละกี่บาทนะครับ อันนี้คือจำนวนหน่วยไฟฟ้า ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเก็บเป็นกิโลวัตต์ฮาวนะฮะเพื่อที่จะมาคำนวณว่า เวลาที่เครื่องจักรเนี่ยมีการใช้งานไปนะครับ ทั้งหมดกี่ชั่วโมง จะคิดเป็นค่าไฟทั้งหมดกี่บาทนะครับ ตรงนี้ capacity per hour หมายถึง ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย สามารถผลิตผลผลิตได้ทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าในหนึ่งชั่วโมงทำได้ทั้งหมดห้า ห้าชิ้นก็แล้วกันนะฮะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกรายการเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยแล้ว อ่า มีเครื่องจักรถัดมานะครับ เครื่อง สมมุติจะเป็น mixing ตัวที่สองแล้วกันนะฮะ เรามี mixing machine ทั้งหมดสองเครื่อง mixing machine ตัวที่สองนะครับ กินไฟตัวนี้อาจจะกินไฟทั้งหมด ยี่สิบ กิโลวัตต์ฮาวนะฮะ เอ่อ ค่าไฟเป็นเท่าเดิมนะครับ แต่สามารถผลิตได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ ต่อชั่วโมง อืม โอเค เรียบร้อยละ มีอะไรอีก ลองเพิ่มเข้ามานะครับ เครื่องผสมนะครับ เครื่องผสมตัวที่หนึ่ง เราก็เขียนคำว่า assembly นะฮะ machine นะครับ อ่า ตัวนี้อาจจะกินไฟทั้งหมด อ่า ห้า กิโลวัตต์ฮาวนะฮะ ค่าไฟฟ้าก็เช่นเดิมนะครับ อ่า สามารถผสมได้ทั้งหมด ห้าสิบ หน่วยนะฮะ ต่อชั่วโมงนะครับ อ่า แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น packaging แล้วกันนะฮะ packing นะครับ packaging นะครับ machine นะฮะ เครื่องเอ่อที่ใช้ในการแพ็กเกจนะครับ อาจจะกินไฟ หนึ่ง กิโลวัตต์ฮาวนะฮะ เอ่อ ค่าไฟอาจจะเป็น เอ่อ เป็นหน่วยละ สี่ บาทนะครับ สามารถทำได้ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยทั้งหมด สองร้อย รายการเลยนะครับ กดบันทึกเข้าไปปุ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้คือการติดตั้งเครื่องจักรนะฮะติดตั้งเครื่องจักรจะไปใช้ตรงไหน จะใช้ตรงติดตั้งรายละเอียดกระบวนการการผลิตนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ตรงในวิดีโอนะของรายละเอียดกระบวนการการผลิตนะครับ ครับใน part นี้ก็จะมีเท่านี้ครับ